รีวิวเครื่องเล่นเทปนะครับยี่ห้อ Sony นะครับเป็นระบบเป็นเทปวินเทจนะครับ โมเดล CF1450 นะครับ ระบบเทปใช้งานได้เต็มระบบนะครับแต่วิทยุมันใช้ไม่ได้นะครับ เปิดเรดิโอแล้วใช้ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้หัวกลมนะครับ ส่วนระบบไฟนี่ ผมจะมีลูกศรชี้ไว้ให้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 รูนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ จะมีทั้งหมด 4 รู 1 2 3 4 ด้านล่างนี้เป็น DC ซึ่งไม่ได้ใช้นะครับ ผมตัดสายออกเรียบร้อยเผื่อเสียบผิดนะครับ ใช้ด้านบน 2 แง่งนี้นะครับเสียบเข้าไปจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ เสียบรูนี่นะ ฮะเป็นสายหัวกลมตรงรุ่นนะครับมีช่องใส่ถ่านด้านหลังใช้ถ่านเบอร์ D 4 ก้อนนะครับนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan แท้นะฮะ ตัวรุ่นเก่าจริงๆวินเทจนะครับ ด้านหลังจะมี ระบบอะไรของเขาไม่รู้นะครับเสาวิทยุตรงรุ่นไม่หักไม่งอนะครับเครื่องสวยนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลาตัวนี้ไม่มีหูหิ้วมาให้นะครับ หูหิ้วไม่มีมาให้เลยนะครับ สวิง VU แบตเตอรี่นี่ติดปกตินะครับ ผมเปิดเรดิโอนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บเปิดเรดิโอนี่ไม่ติดไม่มี สัญญาณไฟเลยนะครับ ที่เป็นเสียนะครับ แต่ตัวนี้ต่อ line in นะครับได้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกอย่างเช่นโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้จะเหมือนเทปนอนก็คือ เวลาต่อ line in นะมันจะมีคำว่า line in monitor นะครับรีโมทใหม่ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกผ่านสายออกนะครับ 3.5 เข้าช่อง line in นะครับ แล้วก็กดอัด เสียงมันจะไม่ออกตรงนี้นะครับ กด play บน record นะครับนี่คือการบันทึก อันนี้สวิงปกติ สวิงจากการเปิดจากตัวนี้ลูกค้าสามารถต่อจาก โทรศัพท์เปิด YouTube นะครับเพื่อมาได้ เวลาเราอัดให้เราฟังใส่หูฟังมอนิเตอร์นี่นะครับเนี่ยครับ
ใต้ครับ ค่ะเอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดของท็อปบ่าย3 นะคะ
นะครับ เนี่ยครับ
หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เนี่ยฮะเสียงมันจะออกหูฟังนะครับ
สวัสดีครับ
มันไม่ออกลำโพงนะครับนะฮะ นี่ต่อจากเครื่องนี้อยู่นะครับ นี่ฮะสวิงตามจังหวะ นะครับ
มิติข่าว 90.5
เดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับที่อัดพอ stop ปุ๊บมันจะตัดไปนะครับ เราก็ถอดออกนะครับแล้วก็มาลองฟังดูนะครับที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ที่นั่งหมอชลน่านบอกที่นั่งเดียวพอสำหรับภาค
นะฮะ
ในภาคใต้ครับ
ใต้
เนี่ยที่อัดจาก
ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดของท็อปบ่าย3 นะคะหมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน
อุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับตัวนี้ต่อโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาอัดที่เครื่องได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้วิทยุใช้ไม่ได้นะครับ แต่เทปเต็มระบบนะคอซ้ายคอขวาทุกอย่างเต็มระบบเลยนะครับ มีไฟติดนะครับตรงนี้นะครับ
มิติข่าว 90.5
นะฮะไฟหน้าปัดติดนะครับเนี่ยกด ไลท์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวฟังระบบเทปนะครับเลขเคาน์เตอร์เดินปกติทุกอย่างนะครับ เต็มระบบเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูกอซ้ายกอขวา กอซ้ายนะครับ กอขวา ปกติหมดนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
心の花よなわざみ定めの道は
เสียงดีนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มียานนะครับ โทนปรับได้ปกตินะครับ
なく
นะฮะโทนปรับได้ปกติเลยนะครับ
もかれよせ
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ
めて我が胸に。
ก็ดูนะครับกอซ้ายเนี่ยเลขเคาน์เตอร์ก็จะไหลนะครับ กอขวา เลขเคาน์เตอร์ไหลปกตินะครับ
かそんなにしてまで君のあの人は今はもういない。だのになぜ何を探して。
โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ